สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ผลของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ ก็จะเป็นผลมาจากแรงกระทำต่อวัตถุ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสค่ะ แรงสัมผัสนะคะ ก็จะเป็นการออกแรงต่อวัตถุทั้งสองชนิด ซึ่งวัตถุทั้งสองชนิดนั้นต้องสัมผัสกันค่ะ อย่างเช่นการผลักเปิดประตูนะคะ สิ่งที่ต้องสัมผัสกันก็คือ มือเรากับประตูค่ะ การหยิบดินสอ สิ่งที่ต้องสัมผัสกันก็คือ มือเรากับดินสอค่ะ และการเล่นบาสเกตบอล สิ่งที่ต้องสัมผัสกันก็คือ มือเรากับลูกบาสเกตบอลค่ะ ต่อมาแรงไม่สัมผัสนะคะ ก็จะเป็นการออกแรงต่อวัตถุทั้งสองชนิด ซึ่งวัตถุทั้งสองชนิดนั้นไม่ต้องสัมผัสกันค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น แรงระหว่างแม่เหล็กค่ะ ก็จะเกิดจากแท่งแม่เหล็ก ซึ่งจะแบ่งได้เป็น2กรณี ก็คือ กรณีที่1 ก็จะเป็นแรงดึงดูดค่ะ เกิดจากการวางแท่งแม่เหล็ก2แท่งที่มีขั้วต่างกันเข้าใกล้กัน ก็จะเกิดแรงดึงดูดกันค่ะ กรณีที่2 ก็จะเป็นแรงผลัก เกิดจากการวางแท่งแม่เหล็ก2แท่งที่มีขั้วเหมือนกันเข้าใกล้กัน ก็จะเกิดเป็นแรงผลักกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแรงไฟฟ้าสถิต ก็จะเกิดจากประจุไฟฟ้าซึ่งมี2ชนิดก็คือประจุบวกและประจุลบ ซึ่งสามารถเกิดได้ทั้งแรงผลักและแรงดึงดูดเช่นเดียวกันค่ะ แรงดึงดูดนะคะก็จะเกิดจากประจุไฟฟ้าต่างกัน เข้าใกล้กัน ก็จะเกิดแรงดึงดูดกันค่ะ ส่วนแรงผลักนะคะ ก็จะเกิดจากประจุไฟฟ้าเหมือนกัน เข้าใกล้กัน ก็จะเกิดแรงผลักกันค่ะ ตัวอย่างแรงไฟฟ้าสถิตในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อย่างเช่น ฟ้าผ่า เส้นผมชี้ฟูค่ะ ต่อมาแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็จะเกิดจากโลกมีแรงดึงดูดวัตถุบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้ หรือวัตถุที่โคจรรอบโลกนะคะ ให้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกค่ะ ตัวอย่างแรงโน้มถ่วงของโลกในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อย่างเช่น ใบไม้ร่วง และดวงจันทร์โคจรรอบโลกค่ะ เรามาสรุปในเรื่องผลของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสกันนะคะ แรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะ ก็จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้น ก็จะมีทั้งแรงสัมผัสวัตถุ อย่างเช่น แรงดึง และแรงผลัก แล้วก็จะมีแรงไม่สัมผัสวัตถุ อย่างเช่น แรงแม่เหล็ก แรงไฟฟ้าสถิต และแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ เรามาทดสอบความเข้าใจของนักเรียนกันนะคะ ภาพต่อไปนี้เป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัส ข้อต่อไปนะคะ ภาพต่อไปนี้เป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัส ข้อต่อไปค่ะ ภาพต่อไปนี้เป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัส ข้อต่อไปค่ะ ภาพต่อไปนี้เป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัส ข้อต่อไปนะคะ ภาพต่อไปนี้เป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัส เป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกกันหรือเปล่า สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานนี้ลงในสมุดแล้วส่งให้ครูในไลน์กลุ่มค่ะ